จากกรณียุวเฟิร์นยุวพรรองอันดับ 5 มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2024 ได้ออกมาไลฟ์สดพูดถึงเวทีคู่แข่ง อย่างมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์และบอกว่าเคยคิดอยากลงสมัครด้วย จนทำให้ณวัฒน์ อิสรไกรศีลเจ้าของเวทีมิสแกรนด์ออกมาโพสต์สตอรี่ส้มเหน็บนั้น และต่อมาค่ะณวัฒน์ได้ออกมาถอดยุวเฟิร์นออกจากซีรีส์เรื่องหยดฝนกลิ่นสนิม และตำแหน่ง Face of Beauty Thailand 2024 ด้วย กระทั่งยุวเฟิร์นค่ะได้ออกมาขอโทษณวัฒน์และองค์กรมิสแกรนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และยอมรับคิดน้อยเกินไป ไม่คิดถึงณวัฒน์และองค์กร ล่าสุดค่ะเพจ Facebook ของยุวเฟิร์นได้ออกมาโพสต์ข้อความขอโทษอีกครั้ง โดยยอมรับผิดค่ะว่าเป็นความผิดของตัวเอง ที่ได้กล่าวคำพูดออกไป โดยไม่ได้คิดไตร่ตรองให้เหมาะสมก่อน ไม่ถูกกาลเทศะจึงส่งผลกระทบต่อองค์กรในทางลบ และขอยอมรับบทลงโทษปลดออกจากซีรีส์และ Face of Beauty และจะนำคำตักเตือนของบอสเป็นบทเรียนในการประพฤติปฏิบัติอยู่ในองค์กรให้เหมาะสม และจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกในภายหน้าค่ะ นอกจากนี้ค่ะยุวเฟิร์นยังได้ออกมาโพสต์ข้อความเพิ่มเติมด้วยว่าหนูไม่อยากให้ FC แม่ๆพี่ๆน้องๆแฟนนางงามของหนูเข้าไปพูดถึงบอสและองค์กรในทางที่ไม่ดีนะคะ เพราะความผิดครั้งนี้มาจากตัวหนูเอง และหนูได้รับผลของการกระทำที่พูดไปโดยไม่คิดในครั้งนี้แล้วค่ะ หนูไม่เคยมีวันไหนเลยที่ไม่ภูมิใจในตำแหน่งและนามสกุลแกรนด์ที่บอสและทุกคนในองค์กรมอบให้ หนูอยากจะขอโอกาสเข้าไปขอโทษบอสและองค์กรด้วยตัวเอง ด้วยใจที่สำนึกผิดอย่างจริงใจมากๆค่ะ และหนูต้องขอโทษแม่ฟรีน ทีมทุกคน แม่ๆพี่ๆน้องๆแฟนนางงาม ที่ทำให้ผิดหวังในตัวหนู หนูขอเอาการกระทำที่ผิดพลาดและบทเรียนครั้งใหญ่ในครั้งนี้ไว้ เป็นเรื่องเตือนสติตัวเอง และผู้เข้าประกวดคนอื่นๆ ที่กำลังจะเข้ามาขับเคลื่อนองค์กรของเรา ให้มีสติและคิดก่อนพูดทุกครั้ง หนูจะนำความผิดพลาดของหนูครั้งนี้ และคำติชมของทุกๆคนที่มีให้ไปปรับปรุงตัวให้หนูได้เป็นคนที่ดีขึ้นในอนาคต และเป็นบุคคลคุณภาพภายใต้องค์กรมิสแกรนด์ที่หนูภูมิใจต่อไปในอนาคตค่ะ หวังว่าทุกคนจะยังรักและคอยสนับสนุนหนู และองค์กรของเราไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณและขอโทษอีกครั้งจากใจจริงค่ะ